楽しい日本語ภาษาญี่ปุ่นสนุกสนุก มันเป็นงึกงักงักจังสิมันต้องถอนจังสิมันต้องถอนวันนี้จะไปปาร์ตี้นะครับ ไปปาร์ตี้ภาษาญี่ปุ่นพูดว่านะครับ ปาร์ตี้นิอิคุ ปาร์ตี้นิอิคุนะครับ ไปโรงเรียนนะครับ ไปโรงเรียน กักโกนิอิคุ กักโกนิอิคุกักโกแปลว่าโรงเรียนนะครับ แล้วก็ไปเที่ยวนะครับ อาโซบินิอิคุ อาโซบินิอิคุนะครับ ไปกินข้าวนะครับ โกฮังโอทาเบนิอิคุ โกฮังโอทาเบนิอิคุ ครับ โทรศัพท์มารับ
สวัสดีครับคุณฟูจิ
สวัสดีครับ
วันนี้งานเลี้ยงยกเลิกนะครับพ่อตาตายแม่ยายป่วยครับผม
โอ้ จริงไหมครับ
ใช่ครับงั้นแค่นี้นะครับไม่ว่างครับสวัสดีครับ
อ๋อ สวัสดีครับ โอ้ อุตส่าห์แต่งตัวซะหล่อเลย
คุณฟูจิครับ
ไม่มีอะไรครับครับ
แต่งตัวรอไปไหนครับเนี่ย
แต่งตัวหล่อครับ
ครับไปไหนครับเนี่ย
ผมไม่มีอะไรทำนะครับไม่ไปไหนครับ
อ้าว งั้นว่างใช่ไหมครับ
ครับ
ดีเลยครับผมฝากซื้อปลาร้าหล่นหน้าปากซอยหน่อยสิครับ
ได้ครับไม่มีปัญหาครับ
ครับตรงหมู่บ้านข้างหน้าเนี่ยครับ
อ๋อข้างหน้าสองกี่ถุงครับ
20 บาทพอครับ
20 บาทนะครับ
ครับ
มันไปครับ
ขอบคุณมากครับ
ไปปาร์ตี้ パーティーに行くパーティーに行くไปโรงเรียน学校に行く学校に行くไปเที่ยว遊びに行く遊びに行くไปกินข้าวご飯を食べに行くご飯を食べに行く
เอ้าคุณฟูจิมาทำอะไรเนี่ยอืม
โอ้สวัสดีครับ ผมอ๋อว่างพอดีว่างครับจะมาซื้อปลาร้าครับ
อ๋อ
ปลาร้าหล่น20 บาทครับ
ดูดีเวอร์ค่ะว่า ใส่สูทมันซื้อปลาร้าโอ้โห โอเวอร์จริงๆเลย
รับสมัครผู้ร่วมแสดงรายการ tanoshii nihongo ไม่จำกัดอายุสนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดโทร 02-653-1891 รีบๆหน่อยนะครับ
楽しい日本語ภาษาญี่ปุ่นสนุกสนุก
สนับสนุนโดยสถาบันสอนภาษาญี่ปุ่น TLS